สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คลิปนี้มดเอ็กซ์จะขอนำเสนอการเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชะตาชาวราศีมีน ไตรมาสที่สี่ ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยทั่วไปแล้วชาวราศีมีนจะมีลักษณะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง มีความกล้าหาญในการที่จะตัดสินใจทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มีความกระตือรือร้น เปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชะตาชาวราศีมีน ไตรมาสที่สี่ สามเดือนสุดท้ายของปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไพ่ชุดแรก Knight of Swords Wheel of Fortune แล้วก็ไพ่สิบเหรียญ นับเป็นช่วงไตรมาสที่ดีมากของตัวคุณเลยทีเดียว คุณมีกำลังแรงใจที่จะฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคต่างๆ ด้วยความรู้ความสามารถและจิตใจที่แข็งแกร่ง นอกจากนี้คุณยังมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่ ซึ่งก็อาจจะมาจากโชคลาภ ซึ่ง Wheel of Fortune มันเป็นกงล้อแห่งสมบัติหรือความสำเร็จ นอกจากนี้คุณอาจจะได้รับทรัพย์มรดก หรืออาจจะขายที่ขายทาง ขายทรัพย์สินที่คุณอยากจะขายออกไป ให้ได้เงินก้อนใหญ่เข้ามา ชุดที่สอง King of Swords Strength แล้วก็ไพ่สามเหรียญ คุณจะมีลักษณะของคนที่เป็นผู้นำ มีความเฉลียวฉลาด แล้วก็กล้าคิดกล้าทำ ในช่วงที่ผ่านมาคุณก็จะมีเงินมีทองไหลเวียนเข้ามาให้ใช้จ่ายอย่างไม่ขัดสน ชุดที่สาม ไพ่สองถ้วย Hermit และ Queen of Wands ไพ่ได้ย้ำเตือนว่าให้คุณระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับความรัก โดยที่ว่าคุณอาจจะใช้เวลาไปในเรื่องของการงาน หรือ การที่ว่าคุณอาจจะไม่มีเวลาให้ครอบครัวสักเท่าใดนัก ก็ทำให้เกิดปัญหาความน้อยอกน้อยใจ ระหองระแหงกันขึ้นมาได้ นอกจากนี้ไพ่ก็ยังให้ ระมัดระวังคนที่จะเข้ามาใหม่ๆ ว่าให้คุณต้องดูให้ดีก่อนที่ว่าจะไปไว้วางใจ หรือว่าจะไปมอบความรักให้ เนื่องจากว่าในตำแหน่งที่แปดเป็นไพ่ The Hermit หรือไพ่ฤาษี ซึ่ง ก็ไพ่ก็บอกว่าให้คุณค่อนข้างจะตรึกตรอง แล้วคุณก็จะเห็นว่าสิ่งใดคือความจริงในชีวิต นอกจากนี้ตำแหน่งที่เก้าคุณได้ Queen of Wands ก็ แสดงให้เห็นว่าคุณจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีในหน้าที่การงานของคุณ ตำแหน่งที่สิบไพ่ใบสุดท้าย ไพ่หกไม้เท้า ซึ่งก็สนับสนุนไพ่ในตำแหน่งที่เก้าคุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ถ้าเป็นคนที่ทำงานประจำอยู่ คุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ถ้าคนที่ทำธุรกิจการค้าส่วนตัว คุณก็จะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ มีผลกำไรที่ งอกเงย แล้วก็ได้กำไรก้อนใหญ่ๆเข้ามาในช่วงระยะเวลานี้ ภาพรวมการเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชะตาชาวราศีมีน ในช่วงไตรมาสสี่เนี่ย คุณค่อนข้างจะเป็นคนที่ มีดวงดีดวงขึ้น มีเกณฑ์ได้รับโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งก็ควรซื้อหาลอตเตอรี่ไว้สักนิดหน่อย คุณก็อาจจะได้รับรางวัลใหญ่ๆบ้างก็ได้ นอกจากนี้ในเรื่องของการงาน คุณจะ ทำงานเป็นที่เข้าหูเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือกิจการค้าของคุณก็มีการขยับขยายไปในทิศทางที่ดี การเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชะตานี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ก็ขอให้ เอฟ ซี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ ช่วงชีวิตของคนเราก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนไปตามกาลเวลาและผลบุญผลกรรมที่ได้สร้างกันมา ดังนั้นมดเอ็กซ์จึงใคร่ขอเชิญชวนให้ เอฟ ซี หมั่นสร้างบุญสร้างกุศลทำคุณงามความดีให้การเอื้อเฟื้อต่อมนุษย์สรรพสัตว์และโลกแห่งวิญญาณ เพื่อให้ผลบุญที่เราได้สร้าง มาช่วยลดทอนผลจากกรรมเก่าอันเกิดขึ้นจากอดีต และหนุนนำ ชีวิตของเราให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง ถ้าท่านชอบวิดีโอชุดนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ต่อให้เพื่อนๆ กดติดตามเพื่อจะได้รับการนำเสนอการทำนายดวงด้วยไพ่ยิปซีในช่วงเวลาอื่นๆ การแนะนำพระคาถาจากพระเกจิอาจารย์ต่างๆ ให้ท่านเลือกสวดท่องเสริมมงคลให้กับชีวิตของท่าน และการทำนายฝันในสิ่งต่างๆ ว่าเป็นลางดีหรือลางร้าย รวมถึงเลขมงคลเลขนำโชคที่ได้ ตลอดจนการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่มูวัดวาอารามที่สวยงาม อาหารอร่อยจากช่องกินเที่ยวมูสไตล์มดเอ็กซ์กันต่อไปนะครับ โชคดีมีความสุขทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ